สวัสดีครับวันนี้ก็ เดี๋ยวจะ เข้าไป ร้านพี่ฟองแล้วก็เอาล้อบักเตอไปขายด้วย
เอาล้อขึ้นรถก่อน
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะไปใส่กระจกมองหลังนะครับซูมนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะ แตกต่างจาก กระจกอันนี้ยังไงก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะอยากรู้ว่ามันจะแตกต่างจากอันนี้ยังไง กระจกเดิม ลองดูแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้เลยหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้นะครับก็จะเอาล้อ ของเตอนะครับ เป็นไปฝากร้านพี่ฟ้องขายนะครับแล้วก็เอา ตัว X bar ไปฝากร้านแกขายนะครับ เสร็จละ
เสร็จละ อันนี้เอาออกสุด เนี่ย
ต้องเอาออกด้วยเหรอ
ไม่คลายออก
อ๋อใส่แล้วค่อยยึด
ใช่ค่อย
ค่อยขันเข้า
ใช่เอาแค่ตึงพอไม่ต้องแน่น
โอเค ก็ โอ้ย
เสียไหมชิดๆเออ มันเข้าสู่ นั่นละ เข้าไหม มา
ได้แล้ว
นะฮะ ค่อยปรับทีเดียว ได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตให้
มันเหมือนมันหวานเลยวะ
มันรูดเนาะเออเดี๋ยวเปลี่ยนน็อตให้เอามาเลย
ใช่ใช่ มันก็ดูกว้างกว่าเดิมอยู่ครับอารมณ์แบบเห็นชัดอ่ะคือ อันนี้อธิบายอย่างนี้ ตอนกระจกเดิมอ่ะ มันจะเห็นอย่างนี้ แต่พอใส่กระจกซูมอ่ะมันจะเห็นแบบนี้ อันนี้แบบเห็นชัดเลย ก็ดีครับเห็นกว้างขึ้น ใครอยากใส่ก็ ใส่ได้ โอเคครับก็ ใส่กระจกเสร็จไปแล้ว ก็ใส่กระจกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้โดนป้ายยาเดี๋ยวจะแก้ล้อหน้าคือล้อหน้ามันของผมมันหุบเข้าไปข้างในเยอะเพราะว่าตอนแรกใส่18แล้วมันต้องงัดโป่งออกมาแต่พอกลับมาใส่17ก็เลย ต้องเอา spacer นะครับลองออกมาอีกให้มันพอดีเดี๋ยว เราจะไปซื้อ spacer กัน
มาแดดละจ้า
วัยรุ่นบีเมอร์
ยอด
เฉย นี่ ไอ้เหี้ยน้ำเปิดไงวะ ปกติเขาต้องเจาะวะ ใช่ไหมเขาต้องเจาะแล้วก็แบบให้มันโผล่มา อันนี้อารมณ์แบบว่าคือถ้าแบบ อยากเป็น feel บ้านก็คือปิดไป feel แบบอยากซิ่งก็คือแบบต้องเปิดแล้วก็ดูเกจนี่เหรอ
ใช่ จะแสงลูกตา
ได้มาแล้วนะครับ spacer 6 มิล มาครับเรามา ลื้อกัน
ได้ ได้ ตีไม่เขีย อย่างเงี้ยมันมีอีกตัวนี้ อีตัวนี้แหละเอาเพลงมันยกเลย
คืออย่างนี้แล้วก็ต่อลง
เดี๋ยวไกลเอา มาแรงๆใช้ต่อไปดิ มันคันรถ เผากลางเอ้ยเผาลอย
ตอนนี้นะครับใส่เสร็จละ ก็จะมีวันนี้ได้2อย่าง ก็คือ ลอง spacer นะครับ มันอาจจะผมไม่ได้ถ่ายตอนก่อนใส่ แต่ว่า ลอง spacer ออกมา 6 มิล ตอนแรกล้อมันหุบเข้าไปกว่านี้เยอะมากเลย แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ลอง spacer 6 มิลเหมือนกัน ฝั่งนี้พอดีเพราะว่า ลบไม่เยอะ แต่ว่าฝั่งเนี้ย ปรับ ลบเยอะกว่า มันก็เลยเหมือนหุบกว่านะครับ เนี่ยมันเหลืออีกเยอะอยู่นะ แล้วก็มีกระจกซูม ได้2อย่างวันนี้ มีกระจกซูม มานี่ครับ ก็วันนี้แวะมาแค่นี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำรถเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าทำอย่างอื่นก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ไปละคลิปนี้บ๊ายบาย มาแวะมาแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับ